สวัสดีทุกคน อยู่กับเราสวนยางนะ วันนี้มากรีดยางแค่เล็กๆน้อยๆเพราะว่าเราต้องไปตัดไม้ที่บ้าน เพราะว่าต้นตะขบอ่ะมันล้มทับบ้านล้มทับสายไฟอยู่ วันนี้ก็เลยจะมาเปิดแค่นิดหน่อย ดีกว่าไม่เปิดเลย อันนี้ก็เป็นแปลงเกษตรกรนะทุกคน ที่ปลูกข้าวโพดเนาะดูท้องฟ้า ท้องฟ้าบรรยากาศก็จะเป็นอย่างเงี้ย ทุกๆวัน ฝนไม่มี ประมาณนั้นทุกคน ก็นี่แหละ พืชผลทางการเกษตรกำลังรออยู่ ข้าวโพดแปลงนี้ก็ไม่เท่าไหร่ เพราะว่าการเตรียมดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประมาณนั้นทุกคน ก็หันมาเห็นของเรา คือไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วกรีดอย่างเดียว น้ำยางไหลคือได้ตังค์ใส่ปุ๋ยให้มันเพื่อให้มันมีปริมาณน้ำยางเยอะขึ้น ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะรอตังค์อยู่ พอดีให้แฟนออกจากงาน ปรากฏว่าผิดพลาดทางเทคนิค ก็เลยยังไม่มีตังค์ก็ต้องมาพูดว่า แปลงเราคือ มีคนแนะนำให้ตัดทิ้งหลายคนเลยนะทุกคนยางเราเนี่ย คือยางเรามีแค่ 400 ต้นในพื้นที่ 14 ไร่ คือ 14 ไร่มันต้องมีเป็นพันใช่ไหมก็แม่ก็ไม่ได้ตัดทิ้ง เราก็ไม่ได้ให้เขาตัดทิ้ง เพราะว่ามันทำไปแล้วไงตั้งนานแล้ว เขาบอกให้ตัดทิ้ง บางคนก็บอกว่า เอ้ย ปลูกตอนนี้แล้วจะกินตอนไหน แต่มันก็ได้กินนะ ตอนนี้ก็ได้เก็บผลผลิตแล้ว ก็คือไม่ได้ลงทุนอะไรเลย เทียบกับแปลงข้างๆ ที่ปลูกข้าวโพด ปลูกมันสำปะหลัง ต้องไถทิ้งต้องปลูกทุกปี คือได้เงินก้อนตอนปลายปีก็จริง แต่ต้องหักลบค่าขุดค่าไถ ค่าปุ๋ยค่าอะไรต่างๆ นานา ถามว่าเหลือไหมถ้าทำเยอะๆถ้าทำเยอะ แล้วราคาตอนนั้นดี ผลผลิตที่เราได้มันก็ดี ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะบวกๆรวมๆกันน่ะมันก็จะได้ แต่ถ้าปีไหนที่มันแล้งอย่างข้าวโพดเนี่ยข้าวโพดส่วนมากเมื่อก่อนจะสูงประมาณ 150 เซนนะ ที่ว่าเราเคยไปเก็บนะ สูง 150 เซนขึ้นไป แต่เดี๋ยวนี้สูงประมาณไม่ถึง 100 เซนสูงเท่าหน้าอกเราก็มีลูกมีผลผลิตแล้วอะซึ่งเหมือนมันไม่สมบูรณ์อะบางทีเจอแล้งก็ไม่ได้ฝัก โอ้เสี่ยงเสี่ยงทุกปี อันนี้นะครับดีที่สุดละไม่ต้องเสี่ยงอะไรเลยกรีดลุยโลดคือ คนแนะนำให้เรา คนที่ <laughs> ไม่ใช่สิ คนที่อะไรนะ คนที่แนะนำให้เราตัดทิ้งเนี่ย ตอนนี้เขาอยากจะปลูก ก็แซวๆกันไปว่าเราเป็นเฒ่ากงเฒ่าแก่เนาะก็ว่าไป แต่ยางแค่นี้มันแค่มีกินเฉยๆครับมันไม่ได้มีเก็บหรอก แค่400ต้นเนาะ อาทิตย์หนึ่งก็ไปได้ 3,000 4,000 แล้วแต่ราคาในปีนั้น ปีที่แล้วเนี่ยราคาดีมากเลย 30 บาท ซึ่งมันดีดขึ้นมาจาก 19 20 บาทเนาะขึ้นมา 10 บาทเลย ที่นี่ 30 ที่อื่น 35 36 ราคาที่เนี่ยจะต่ำกว่าราคาที่อื่น เยอะต้องเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มที่ว่าเขาขายเป็นกลุ่มด้วยนะ มีขายหลายอย่างขายให้กับเจ้าพ่อคนกลาง ขายให้กับ กลุ่มอะไรเงี้ย เข้ากลุ่มเขาก็ต้องทำตามกฎเขาเนาะแต่เราไม่ได้เข้ากลุ่มเนาะ แล้วก็ทำขายเล่มันก็เลยได้ราคาถูกกว่าที่อื่น เล็กๆน้อยๆ โอเคครับผม ก็คนที่ไล่ให้เราตัดทิ้งเขาก็เริ่มจะปลูกเขาก็เริ่มคุย ในทางที่เป็นบวกมากขึ้น หลังจากที่ เขาได้ไปเห็นอีกแปลงหนึ่งที่ว่ากรีดแล้วได้รับผลผลิตเนาะ โอเคครับผม คนเราก็ มีความคิดที่ต่างกันไป โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า